อ่าสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันนี้ผมก็จะมาทำการสอนปั้มวิวนะครับ หรือว่าเพิ่มวิวแบบนี้นะครับให้ดูเยอะๆนะอ่าทำยังไงนะครับ เป็นช่วยการเปิดการมองเห็นได้นะครับ ของแพลตฟอร์ม TikTok ก็มาดูผมได้เลย อย่างแรกให้ทุกคนนะครับ เปิด Google นะครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลยนะครับว่าอ่า เอส เอ็ม เอ็ม ดอลลาร์ ดอท คอม นะครับ แบบนี้เลยนะ Enter ไปได้เลยนะครับ ก็จะเข้าสู่เว็บไซต์เลยนั่นเองนะครับ ถ้าใครมีชื่อผู้ใช้รหัสผ่านแล้วนะครับให้ทำการกรอกได้เลยอ่าแต่ถ้าใครยังไม่มีมาสมัครใช้งานกันเลยนะครับ ด้านล่าง ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับกรอกให้ครบถ้วนเลยนะครับทั้งสี่อย่างนี้อีเมลก็มั่วได้เลยนะครับไม่จำเป็นใช้อีเมลจริงก็ให้ทุกคนทำการมั่วไปเลยอ่าแล้วก็ติ๊กช่องนี้ด้วยนะครับ ก็ถ้าใครมีมินิเกมเล่นนะครับ ก็ให้ทำการเล่นมินิเกมไปเลยนะครับอ่าแล้วทำการสมัครได้เลยนะครับ เมื่อทำการทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับอ่าแล้วก็ผมจะมาลงชื่อก็ใช้กันนะ อ่าเมื่อเราล็อกอินไปแล้วนะครับให้ทุกคนมาดูที่หมวดหมู่นะครับหมวดหมู่เป็น Facebook นะเป็น TikTok และเป็น ไอ จี นะครับแล้วก็จะมี YouTube นะครับจะเป็นสี่แพลตฟอร์มหลักๆอ่ามีบริการต่างๆ ให้ทุกคนเลือกเลยนั่นเองนะครับอ่าถ้าใครสนใจแพลตฟอร์มอื่นนะครับลองเลื่อนลงมาข้างล่างสุดดูก็จะมีแพลตฟอร์มอื่นรองรับกันด้วยนั่นเองนะครับอ่าตรงหมวดหมู่นี้ก็ทุกคนเลือกได้เลยนะครับ มันจะเป็นเพิ่มต่างๆเลยเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามเพิ่มแชร์คอมเมนต์นะครับอ่าคนดู live stream นะครับยอดวิวอะไรมีหมดนะครับแบบคนไทยแบบไม่คนไทยนะครับมีหมดให้ทุกคนทำการอ่านกันเอาเลยเนาะอ่าสมมติก็จะมาในหัวข้อ TikTok นะครับหาคำว่าเพิ่มยอดวิวตัวนี้นะครับแล้วดูตรงบริการบริการทุกคนเลือกได้เลยนะครับว่าต้องการแบบไหนนะครับ ผมก็จะเป็นบริการตัวแรกไปนะครับอ่าแล้วเจอคำอธิบายคำมโนตัวนี้นะครับ ให้ทุกคนหยุดอ่านกันก่อนนะ พออ่านแล้วจะเจอหัวข้อลิงก์นะครับก็ง่ายๆเดี๋ยวเป็นลิงก์คลิปวิดีโอนะครับผมจะเอาคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อ่ายอดเดิมนะครับ จะมีหนึ่งหมื่นเจ็ดพันเนาะหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยนะครับตัวนี้นะครับให้ทุกคนจำไว้อ่าผมก็กดวางแล้วดูตรงจำนวนนั่นคือจำนวนยอดนะครับ ที่เราต้องการจะเพิ่มอาจจะผมจะปั๊มขั้นต่ำไปนะครับร้อยหนึ่ง พอค่าใช้จ่ายขึ้นมาให้ทุกคนนะครับ กดส่งไปเลย อ่าระบบก็จะบอกแบบนี้นะครับ ว่าได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ เพียงเท่านี้เราก็แค่รอยอดวิวเพิ่มขึ้นนะครับง่ายๆเลยมีเพียงไม่กี่ขั้นตอนแต่ใช้เวลาไม่นานด้วยนะครับในการเพิ่มยอดวิวตัวนี้อ่าถ้าใครสนใจนะครับปั๊มวิวปั๊มไลค์อะไรก็ลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์อ่าในวันที่ทำการรอขออนุญาตแนะนำเว็บไซต์นะครับจะมีประวัติการสั่งซื้อบอกด้วยเลขออเดอร์ตัวนี้นะครับสำคัญนะถ้าใครยอดไม่ขึ้นยอดขึ้นช้านะครับสามารถแจ้งเขาได้เลยเพียงแค่กรอกเลขออเดอร์ตัวนี้ไปแล้วก็แจ้งเขานะครับจะมีหัวข้อลิงก์บอกนะครับมีค่าใช้จ่ายมีบริการกับสถานะของระบบบอกด้วยนะครับ หัวข้อต่อไปจะเป็นการเติมเงินนะครับ การเติมเงินนะครับ การเติมเงินจะมีอยู่สี่ช่องทางเลยนะครับ ให้ทุกคนได้เลือกเลยนะครับอ่าจะมีสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคาร True Money Wallet นะครับ แล้วก็คริปโต แล้วก็ Perfect Money นะครับอ่าในแต่ละช่องทางนะครับ ก็จะมีคำแนะนำบอกแบบนี้เลยนะครับ ตรงกลางนี้เลยนะ อ่าก็จะเป็นแบบนี้นะครับอ่าแต่ถ้าเป็นสแกน คิว อาร์ Code นะครับ ก็จะง่ายขึ้นหน่อยนะครับ ให้ทุกคนนะครับ แค่กรอกยอดเงินกดคำว่าจ่ายนะครับอ่าแบบนี้นะครับ หน้าต่างสแกน คิว อาร์ Code ก็จะขึ้นเนาะแต่อันนี้ก็คือมันจะ error อยู่นะครับให้ทุกคนทำการกรอกแล้วก็กดคำว่าจ่ายไปเรื่อยๆนะครับถ้าเป็นสำหรับสแกน คิว อาร์ Code นะ อ่าเอาเป็นว่านะครับก็ให้ทำการไปเรื่อยๆนะจนกว่าอ่าหน้าต่างสแกนจะขึ้นมาให้ทุกคนทำการสแกนให้เรียบร้อยเลยพอสแกนแล้วนะครับก็เงินของท่านนะครับก็จะเด้งด้านขวามือตรงนี้นะครับรอไม่นานนะครับระบบเติมให้อัตโนมัตินะครับไม่ต้องกลัวเลยนะครับปลอดภัยแน่นอนอ่ะแล้วก็หัวข้อต่อไปนะเป็นบริการทั้งหมดบริการทั้งหมดตัวนี้นะครับจะเป็นของเว็บไซต์ที่เป็นดอลลาร์นะครับมารวมกันอยู่ตรงนี้เลยทุกคนสามารถเลื่อนดูเลื่อนอ่านกันได้เลยนะครับแล้วก็ติ๊กแบบนี้ได้เลยนะครับมันก็จะขึ้นไปที่หมวดหมู่นะครับไอ้ที่เราติ๊กดาวไว้นะอ่าอย่างที่ต้นคลิปนะครับอ่าทำไปเนาะอ่ามันจะขึ้นตรงนั้นนะครับเราจะได้ไม่ต้องมาหาบริการกันใหม่นั่นเองนะครับถ้าเราติ๊กดาวไว้สามารถกดคำว่าดูด้านขวามือตรงนี้ได้นะครับให้ทำการอ่านหมายเหตุให้เรียบร้อยนะครับก่อนสร้างคำสั่งซื้อทุกครั้งด้วยนะครับอ่าหัวข้อต่อไปนะครับจะเป็นตั๋ว ตั๋วตัวนี้นะครับทุกคนนะครับเขียนหัวเรื่องพิมพ์ข้อความไปได้เลยนะครับแล้วก็ส่งตั๋วไปนะเดี๋ยวแอดมินทางเว็บไซต์นะครับจะทำการดูแลปัญหาตรงนั้นให้ทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีเลขออเดอร์นะครับที่ติดขัดปัญหาอะไรหรือว่ายอดไม่ขึ้นนะครับแค่วางเลขออเดอร์ลงไปตรงนี้นะครับแล้วก็พิมพ์ข้อความต่อไปได้เลย เลยนะครับเดี๋ยวแอดมินจะทำการดูแลให้หัวข้อสุดท้ายนะครับจะเป็นการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับการแนะนำเพื่อนตัวนี้นะครับก็ง่ายๆเลยลิงก์แนะนำของตัวเองนะครับสามารถส่งไปให้เพื่อนคนที่สนใจที่จะเพิ่มยอดไลค์เพิ่มผู้ติดตามหรือว่าเพิ่มอะไรต่างๆนะครับเราก็ส่งไปให้เขาได้เลยนะครับก็แค่ copy ลิงก์ของตัวเองนะครับแล้วก็ส่งไปให้เพื่อนเลยนะครับอันนี้ถ้าเพื่อนนะครับเติมผ่านลิงก์เรานะครับเติมเงินหรือว่าเติมยอดผ่านลิงก์เราเราจะได้อัตราค่าคอมมิชชั่นนะครับอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับเท่าเท่ากับที่เพื่อนเขาเติมมานะเราก็จะได้ สามเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นอ่าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในแต่ละหัวข้อของ เอ ที เอ็ม Dollar นะครับก็หมดแล้วอ่าขออนุญาตไปดูยอดก่อนนะครับอ่าแล้วครับตอนนี้ยอดวิวของผมก็ได้ทำการเพิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เป็น หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย แล้วนะครับจาก ห้าร้อย เนาะอ่าก็จะเพิ่มกันแบบนี้นะครับทั้งๆที่ปั๊มไปร้อยเดียวนะครับเขาก็แถมให้มากมายเลยนะครับเนาะก็เพิ่มมาอีกร้อยกว่าๆเลยอ่าก็ดีต่อคลิปวิดีโอของเรามากเลยนะครับก็จะเป็นการเพิ่มวิวแบบนี้เนาะอ่าถ้าใครนะครับสนใจเพิ่มวิวเพิ่มผู้ติดตามเพิ่มไลค์เพิ่มแรงต่างนะครับเกี่ยวกับแพลตฟอร์มอ่าแต่ละแพลตฟอร์มนะครับก็สามารถมาใช้ได้เลยนะครับมีหมวดหมู่ให้เลือกใช้เยอะแยะมากมายเลยลิงก์ด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ให้นะครับสำหรับการใช้งานเว็บไซต์กดคลิกเข้ามาได้เลยวันนี้ผมต้องขอบคุณทุกคนมากนะครับที่รับชมคลิปวิดีโอนี้จนจบนะครับสวัสดีครับ